เป็นไงบ้านสวนเป็นไงบ้านสวน
พอ มันไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนบ้านก็เลย ผ้าเหลือง ไปคืนวัดแล้วก็ จะไปดู นั้นโกนผมจุกไลน์ไปบอกไว้ก็เห็นอ่านแล้วเอ๊ะถึงวันเอ๊ะไม่มาพอดีแล้วก็ยุ่ง เก็บขึ้นมาไว้บนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีแต่ก็มี ก็มีไม่เยอะ มันไอ้นี่
เห็นบอกว่าที่บ้านเนี่ย มันมีแมงไม้อีกแล้วใช่ไหม
จ้าก็มีมาเหมือนเดิมปกติถึงฤดูกาลมันก็มีมาเหมือนเดิมมันแล้วแหละแมงอะเพราะบ้านเรามันเป็นบ้านไม้เนาะมันเคยมาอยู่มันก็มา แต่ถ้าว่ามันมาอยู่แล้วเราก็ทำให้เราเดือดร้อนบ้างแต่เราก็ต้องทนอยู่กับมันอ่ะเพราะมันเป็นธรรมชาติ มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
อืม
แล้วก็ฉีดยามันก็ได้แค่บรรเทาไป
อืม
ก็ต้องทนอยู่อ่ะ
อยู่นี่ก็กลางคืน นอนก็ต้อง กางเต็นท์ใช่ไหม
ค่ะกางเต็นท์นอน ที่เห็นนี่แหละก็ถ้าไม่กางมันก็จะเจาะจะชัยเราแล้วก็เรามีหลานเล็กเนาะมันก็จะ กลัวเข้าหูหลานอ่ะ
อืม เราก็ต้องกำจัดมันโดย
ใช้
ใช้ยา
ยาฆ่าแมลง
อืม
บ้างแต่เราก็ ยาก็ใช้มากไม่ได้น้องก็มีผลส่งอันตรายกับร่างกายอยู่เหมือนกันแหละ
อืม อืม ครับเห็นทุกปีเนี่ยมันจะมาทุกปีใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะจะมาทุกปีมาประมาณต้นเดือน เมษาอะไรเงี้ยคือฤดูฝนเริ่มเข้ามันก็จะเริ่มมา
แต่ยังไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ก็คือเขาก็ต้องทยอยมา
จ้ะ ค่ะ
ถ้ามัน มาอยู่นี่ใช้เวลาประมาณสักกี่เดือนนะพี่
ก็จะประมาณหมด ฤดูฝนน่ะก็หลายเดือนเนี่ยประมาณ3-4 เดือนได้
ก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่อะ